รายงานตัวสามสี่โบ
กัน
สามสี่คาปูชิโน่เย็น หวานน้อย สวยหล่อไม่มาก แต่ถ้ายากหนูเยอะเยอะ โอเคขอมอบหน้าที่ให้
อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรานะครับจะเริ่มจากการพูดสิ่งที่เราได้รับจากการอบรมเนาะสิ่งที่ได้เรียนรู้สามข้อใหญ่ๆนะครับคือพวกเราได้เรียนรู้หลายอย่างมากตลอดเวลาสามวันนี้แล้วก็อยากจะสรุปออกมาเป็นสามข้อนะครับโอเคเริ่มจากข้อแรกก็คือเราได้เรียนรู้ให้ในการปรับตัวให้ดีให้เข้ากับเพื่อนใหม่ให้เข้ากับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาสู่ชีวิตเราได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือสิ่งนี้มาจากทำให้เราช่วยเชื่อมความสัมพันธ์จากคนที่มาต่างถิ่นต่างแดนมีพื้นฐานต่างกันให้อยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกว่าให้พวกเราทำตัวเหมือนเป็นน้ำนะครับก็คือเหมือนอยู่ได้ทุกรูปร่างทุกรูปทรงครับผมแล้วประโยชน์ที่เราคิดว่าจะได้จากข้อนี้นะครับหลักๆก็คือในชีวิตการทำงานต่อเราต่อไปของเราเมื่อเราไปทำที่ไหนทำตำแหน่งอะไรก็ตามก็จะได้ปรับตัวเข้าสู่งานได้ง่ายเข้ากับเจ้านายลูกน้องได้ง่ายขึ้นครับผม
ใช่ ครับสำหรับข้อต่อมาที่ได้ครับก็จะเป็นเรื่องของการทำงานภายใต้ภาวะกดดันนะครับคือตั้งแต่ที่เรามาที่นี่เนี่ยก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายซึ่งทุกกิจกรรมเนี่ยก็จะมีกำหนดด้วยเวลาการแข่งขันกับเพื่อนหรือว่าความต้องการแข่งขันกับตัวเราเองเพื่อที่จะทำกิจกรรมนั้นให้สำเร็จลุล่วงซึ่งเราก็ต้องใช้เอ่อการควบคุมสติสัมปชัญญะของเราในการทำงานภายใต้แรงการกดดันดังกล่าวนะครับซึ่งประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็คือในการทำงานจริงในโลกของการทำงานจริงเนี่ยทุกคนก็ต้องทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์
ครับ
เอ่อของงานที่เราได้รับมอบหมายซึ่งต้องทำงานภายใต้เอ่อกำหนดระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็ทำงานให้ถูกต้องตามความคาดหวังของเจ้านายของเราอะครับซึ่งก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้
ครับผมกลับมาที่ข้อสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนนะครับก็คือคุณค่าของคำว่าทีมเวิร์กก็คือเอ่อแน่นอนนะครับมันสำคัญที่พวกเราจะพัฒนาตนเองให้ให้เก่งให้เก่งหลายๆด้านแต่ว่าสุดท้ายแล้วดูจากเกมกิจกรรมที่เราได้ทำนะครับทีมเวิร์กก็สำคัญที่สุดอยู่ดียังไงสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ก็ต้องกลับมาสู่ทีมเวิร์กครับก็คือนี่ที่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับซึ่งมันก็จะนำไปใช้ได้ในชีวิตการทำงานในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับผมโอเคเนาะ
ต่อมา
ครับผมพวกเราก็ขอจบ part แรกของ Presentation ของเราในวันนี้นะฮะ
ครับ
ต่อไปอ่าครับผม
ต่อมา
ก็อยากจะให้ท่านท่านด้านหลังนะครับ ทาง staff ถ้ามีอะไรซักถามก็ในช่วงนี้ได้นะครับ จะได้น้องเขาจะได้ประมวลผลในเรื่องของการตอบนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ มีไหมครับ นี่ฮะเชิญนะฮะ ใครก็ได้ฮะ ทางด้านนู้นก็ได้ฮะ ผมว่าท่านรองก็ได้ครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็เห็นว่าการ เอ่อทำงานนะครับร่วมกันแล้วก็การปรับตัวเนี่ยทำทำได้ดีมากนะครับแล้วก็เอ่อ เชื่อว่า แต่ละคนเนี่ยฮะก็ เอ่อใช้ความพยายามอย่างสูงนะฮะ เอ่อใน สิ่งที่ ก็ก็อยากจะเป็นการ feedback ซึ่งกันและกันนะฮะคือคือว่าทาง เอ่อกิจกรรมอย่างเงี้ยนะฮะเราคงจะมีลักษณะของการ ปรับของเราไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะตามปีที่ผ่านไปนะฮะเราก็พยายามที่จะ เอ่อคือมันต้องมีความเครียดนะฮะอาจารย์ก็พูดเรื่องความเครียดนะฮะความเครียดที่ที่กดดันลงไปเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันว่าจะอย่าให้มัน มากเกินไปนะฮะก็ เอ่ออยากจะถามเหมือนกันว่า กำลังดีไหมนะฮะ พอจะรับได้ไหมครับที่ที่ที่เกิดขึ้นอย่างนี้มีอะไรก็ก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ใครใครจะตอบครับ
ครับผมเอ่อ ผมขอตอบว่ากำลังดีครับ <laughs> ว่า
ไม่ไม่ให้เพิ่มใช่ไหม
ว่าแล้วเชียว
ถ้าเพิ่มนี่คือ เพิ่มในรุ่นต่อไปใช่ไหมครับ <laughs> เพิ่มนิดนึงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเพิ่มเวลาไปเป็นช่วงบ่ายเพิ่มอ่า
อ๋อ
รุ่นนี้แหละ <laughs> มีคำถามอย่างอื่นไหมครับ
ถ้าไม่มีเชิญต่อเลยครับ เชิญต่อเลยครับ อ่าปรบมือหน่อยครับ องค์ที่สองจะเป็นเรื่องของการแสดง